โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆชาววัยรุ่น Free Fire แล้วก็น้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านฟรีเวงสโตร์นะครับน้องๆ ซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีคนมาแจกน้องๆกันอีกแล้ว ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้จะมีโค้ดตรงนี้หนึ่งโค้ดแล้วก็จะมีตรงนี้หนึ่งโค้ดนะครับผมสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะครับทุกคนตามนั้นเลยนะครับโอเค นี่ครับผมสำเร็จครับผมรับเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน โอเคครับผมก็จะมีเป็นร้านค้าสุดคุ้มนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่นะครับทุกคนไอดีหัวค้างคาวนะครับมีหมวก F ด้วย นะครับผมมีกางเกงนอนปักธงใหม่ปักธงเก่าแล้วมีเซตนารูโตะด้วยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็นร้านค้าสุดคุ้มนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเสื้อบอลไฟนะครับผมดีเซตจราชนนะครับผมมีเสื้อนักแข่ง หัวบาวันนะครับผมงบนักเรียนนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่น้องที่มาจับเป็นอันนี้ดีกว่าทุกคนหัวค้างคาวนะครับ จัดไปครับทุกคนนี่เรียบร้อยครับทุกคนสำเร็จนะแล้วก็เด้งเข้ามาในหน้านี้เลยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่านะทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะไปดูพร้อมกันเลยทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคนหัวค้างคาวนะครับผมมีตาเป็นตาบูย่านะครับทุกคนแล้วก็จะมีเสื้อเป็นเสื้อบูล็อกครับผมกางเกงเป็นกางเกงนักเก็ตนะครับ มีรองเท้าเทควันโดครับผมที่ถือเป็นเอ็มอ่าปืน sniper นะครับทุกคน นี่นะทุกคนแล้วก็จะมีเป็น FAMAS up level เจ็ดหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็น ยู เอ็ม พี นะครับผม up level เจ็ดครับผมอีกหนึ่งกระบอกนะครับนี่ เป็นไงทุกคนท่าโคตรเท่ครับทุกคน นี่ฮะเท่จริงๆครับทุกคนแล้วก็มีท่าทางอื่นด้วยนะครับทุกคนอันนี้เป็นท่าบูล็อกนะครับทุกคน โคตรเท่ท่าเตะบอลนะครับทุกคนโคตรเท่ครับทุกคนประมาณนี้นะทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับก็จะได้เห็นคอมเมนต์นะทุกคนไอดีนี้เป็นไอดีแรงแดงนะครับทุกคน ก็ โอเคป้าเดี๋ยวพี่ไปก่อนละกันนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน